วันนี้นะครับยามนี้ถ้าใครเลือก Toyota Fortuner นะครับก็แสดงว่าเป็นแฟนคลับนะครับเป็น FC Toyota แบบตัวจริงนะครับเสียงจริงจริงๆนะครับเพราะว่าณเวลานี้เนี่ยรถ พี พี วี ที่ใหม่มากๆและปังที่สุดในตลาดตอนนี้ก็คือ Ford Everest นะครับก็เรียกว่า พูดง่ายๆได้ใหม่นะครับได้สดนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเดือนกันยายนสองห้าหกห้าอย่างเงี้ยนะครับตามที่บก.ยืนเนี่ยนะยืนคู่กับเจ้า Toyota Fortuner เนี่ยนะครับอาจจะแต่งหน้าทาปากทำคิ้วทำนู่นทำนี่ทำสีให้มันเข้มข้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้วใครเลือกก็ถือว่าคนคนนั้นนี่เป็นแฟน Toyota อย่างแท้จริง นะครับจริงๆจุดเนี้ยนะครับ Toyota ก็รู้ดีนะครับคือความแข็งนะจะเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งในท้องตลาดเพราะว่า Toyota ก็ทำตลาด เรื่องรถยนต์ พี พี วี หรือว่ารถยนต์นะครับยี่ห้อ Toyota มานานแล้วก็ศูนย์บริการเนี่ยครับมีเยอะมากนะครับเยอะมากในขณะที่ Ford นะครับ เปิดตัว Ford Everest ใหม่เนี่ยต้องเราก็ต้องยอมรับนะครับว่า Ford Everest ใหม่นี่หน้าตามันโอ้โหมันก็เหมือนกับ สดใสนะครับดูตรงไหนสะโพกเอวองโอ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มดูโอ้โหสวยงามไปหมดอยากจะไปสัมผัสอยากจะไปลูบไล้ประมาณนั้นทีเดียวนะครับแต่ Toyota เหมือนกันนะครับนะครับแม้จะแต่งหน้าทาปากใหม่นะครับโอ้โหบั้นท้ายก็เหมือนเดิมนะครับสีข้างก็เหมือนเดิมไฟหน้าก็คล้ายๆเดิมพูดง่าย body เดิมแหละแต่ว่าไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิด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 หน่อยหน่อยประมาณนั้นก็เรียกว่าแต่งหน้าทาปากนะครับภาษาอังกฤษในวงการรถยนต์เขาก็เรียกว่าพวก minor change นะครับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นภาษาบ้านๆก็แต่งหน้าทาปากนะครับแล้วก็อ่ะแล้วก็พูดว่าโฉมใหม่โฉมใหม่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับปกติครับของค่ายรถยนต์ก็เป็นอย่างนี้ครับทุกยี่ห้อก็ทำอย่างนี้ครับแต่งหน้าทาปากเพื่อจะมาสู้ศึกนะคราวนี้รถยนต์มันมีการเหลือบเวลากันนะครับมันไม่ได้เปิดมาเปิดตัวแบบงัดกันชนิดที่ว่าโอ้โหเปิดตัววันเดียวกันรุ่นเดียวกันไอ้อย่างนั้นสิโอ้โหจะจะเลยนะไอ้อย่างนี้เขาเรียกมีมีการเหลือบเวลานะเหลือบเวลาอย่างนี้ก็ นะเอาให้มันแบบมีช่องชกกันหน่อยประมาณนั้นนะครับ เรามาดูนะครับความคิดเห็นของแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับผมก็เอาเรื่องนี้โพสต์ใน Facebook ของผมนะครับนะท่านใดอยากจะไปโต้ตอบนะครับ ก็ไปที่วิเชษฐ์ธำรุงพิทักษ์นะครับหรือ Facebook วิเชษฐ์ W I C H E T T หนึ่งเก้าหกเก้านะครับมันก็ขึ้นมานะครับผมเพื่อนเต็ม ห้าพัน คนนะรอเพื่อนที่ไม่ใช่แนวทางเดียวกันเขาคลิกออกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเป็นเพื่อนกันนะครับ ส่วนใน YouTube ขออนุญาตปิดคอมเมนต์นะครับรับไม่ไหวจริงๆนะครับรับไม่ไหวจริงๆนะครับ ชาวเน็ตนี่ถล่มทลายนะเอาคนฆ่าตัวตายกันไปได้นะครับเอาเป็นว่า ประสาทผมยังไม่แข็งพอนะครับขออนุญาตนะครับอยากไปคอมเมนต์ผมไปคอมเมนต์ที่ Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ขอคอมเมนต์ปุ๊บแนวทางไม่ใช่แนวทางเดียวกันหรือเกรียนมาผมดีดป๊อปบล็อกเลยนะครับกระจุยนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้อง นะครับคบหาสมาคมหรือให้เห็นกันลกหูลกตาประมาณนั้น นะครับอ่ะเข้าเรื่องต่อดีกว่านะครับเรามาดูนะครับความคิดเห็นของท่านแรกนะครับบอกว่าที่เขายังไม่มั่นคงกับ Ford นะครับ Everest ที่เขายังไม่เลือกเนี่ยเพราะว่าเขายังมั่นคงกับสองค่ายนี้อยู่นะครับพูดง่ายๆนะเขายังเลือกกับค่ายอีซูกับค่าย Toyota นะครับไม่กล้าย้ายค่ายเพราะว่าสองค่ายนี้ต้องยอมรับว่าเขาเป็นเจ้าตลาดแล้วก็สร้างความมั่นใจมานะครับเขาพูดเลยนะตั้งแต่จำความได้นะฮะแต่ก็ย้ายค่ายมาใหม่เพื่อ คือค่ายใหม่เนี่ยเขากำลังจะบอกว่า Ford เนี่ยนะครับเป็นค่ายใหม่นะครับ body ก็สวยจริงๆเขายอมรับนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าโอ้คนมา Ford เปิดตัวใหม่นะครับคนก็ย้ายไป Ford เยอะเลยนะครับเพราะว่ารูปทรงลงตัว อีกอีกท่านหนึ่งนะฮะอ่ะนะครับบอกตั้งแต่ gen เก่าถึงโฉมนี้ในคลับนะครับยังถามหาโช้คช่วงล่างกันยังไม่จบก็จริงครับอันนี้คือเขากำลังตัดพ้อว่า Toyota เนี่ยนะครับเรื่องช่วงล่างเนี่ยมันแก้ไม่จบนะครับมันแก้ไม่จบส่วนตัวบก.เองก็ขับรีโวนะครับแม้รีโวพยายามจะเปลี่ยน gen ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแก้ช่วงลงช่วงล่างคือช่วงล่างที่มันไม่จบหมายความว่า คือมันทำออกมาค่ากลางๆเนี่ยนะครับคุณคุณต้องเดาใจก่อนว่าเฮ้ยคุณจะเอาไปบรรทุกหรือไม่บรรทุกนะครับ ก็ส่วนตัวของผมเนี่ยทำไมบรรทุกนะครับอย่างล็อกโคเนี่ยเอามามันไม่จบครับโอ้โหมันเด้งเด้งดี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 เด้งเด้งนะครับดีว่าผมจบกับช่วงล่างไอรอนแมนหมดไป แปดหมื่น บาทประมาณนั้นนะครับก็ถือว่าจบนะครับ แล้วก็ขับได้นะครับแต่ต้องมีน้ำหนักบรรทุกนะของผมนะฮะอันนี้หมายถึงว่าผมยกเซตของไอรอนแมนไปเนี่ยนะครับแต่ถ้าขับกระบะเปล่าๆไม่จบนะครับเวลาผมไปทดลองการขับนะครับค่ายรถ Toyota มันก็จะมีลักษณะแบบนั้นนะครับมีบางท่านเนี่ยเขาเคยซื้อ Toyota Fortuner มาซื้อไม่กี่เดือนเองครับแล้วเขาก็มาร่วมทริปกับผมเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับถึงเวลาไม่กี่เดือนเขาก็อาจจะเปลี่ยนเลยเขาบอกมัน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 ไม่ไหวช่วงล่างนะครับจริงๆเขาอาจจะจะไปจบกับยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้บางคนก็บอกว่ามัน มันก็ยังไม่จบอ่ะพอเปลี่ยนช่วงล่างเสร็จนะฮะอันนี้อยู่เชียงใหม่เองเนี่ยครับเขาก็เปลี่ยนเป็น Everest เลยแล้วก็ Fortuner ขายไปก็มีอีกนะครับเนี่ยฮะในเรื่องของช่วงล่างอ่ะไอ้ตรงนี้นะครับแล้วแต่นะครับอ่านะเดี๋ยว FC Toyota ก็จะมากระทืบบก.อีกนะครับเวลาบก.พูดอะไรพวกนี้นะครับท่านก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับนะท่านก็พยายามคิดแล้วก็ดูไปด้วยเออผมไม่ใช่ติ่งนะไม่ใช่ติ่งนะทุกวันนี้ก็ขับ Toyota Rocco อยู่นะครับผมซื้อมาผมต้องสับมันได้เลยครับนะหมดไปล้านสองกว่านะครับต้องดูว่าจุดอ่อนของ Toyota อยู่ตรงไหนผมต้องสับมันได้นะครับด่ามันได้นะครับติมันได้ไม่ใช่ว่าโหผมซื้อมาล้านสองแล้วผมมาอวยนะครับอย่างนี้ผมก็แย่สินะนะเขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้ตังค์สักบาทจากเขานะครับนะเพราะฉะนั้นจุดอ่อนของ Toyota อยู่ตรงไหนมันมีเยอะนะครับแต่จุดดีก็อย่างที่ทุกท่านว่าไปนะครับผมซื้อก็เพราะว่าหนึ่งนะครับในเรื่องของความชัวร์ในเรื่องเครื่องยนต์นี่แหละนะฮะในเรื่องเครื่องยนต์ความเหนียวความอึดความทนอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับแล้วต้องการที่ศูนย์บริการมีเยอะพอรถคันนี้ผมซื้อมาล็อกโคตัวนี้ก็สองศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยผมเดินทางไปเมืองจีนเดินทางพูดได้ง่ายรถผมจะน็อกไม่ได้นะครับจะไม่มีสิทธิ์ error เลยผมเป็นคนจัดคาราวานต่างประเทศนะครับแล้วนำรถนะครับขับข้ามประเทศไปคิดดูนะครับผมไปเจ๊งกงอยู่ในเมืองจีนขึ้นมามันจะมี error จะมี ไฟโชว์จะมี <laughs> สมองกลจะต้องตุ๊ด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 นะโชว์ไปศูนย์บริการมายินดีให้บริการนะช่วยเอารถมาที่ชายแดนด้วยนะครับโอ้โหอ่านเลยครับถ้างั้นนะครับถ้าผมไปเสียอยู่ที่กิโลเมตร สามพัน ที่เมืองจีนนะครับคุณลองคิดดูนะครับผมจะต้องกลับเมืองไทยมาอีกกี่กิโลนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมเลือกความชัวร์นะครับผมก็ไปแบรนด์ Toyota แต่ระบบของผมมันไม่มีอะไรเนี่ยไม่มีเทคโนโลยีอะไรนะตอนนั้นสองศูนย์หนึ่งแปดนะครับอ่ะกลับเข้าเรื่องดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นช่วงล่างของ คู่แข่ง Ford Everest ผมถือว่า ปังใช้ได้นะครับไม่ต้อง Ford Everest นะครับ Ford Ranger แค่นี้นะแล้วเอา Ranger เปรียบเทียบกับ Revo โอ้โหนะครับ Revo ในส่วนตัวผมนะ <laughs> กระจุยเหมือนกันนะครับคือเดิมๆเขาขับได้ไงแต่ถ้า Revo มาขับต้องยอมรับว่าถ้ามันไม่มีน้ำหนักบรรทุกหรืออะไรต่างๆมันยังไม่ลงตัวครับมันมีเด้งๆดีดๆอยู่ยังไม่สมดุลนะประมาณนั้นนะครับแต่ถ้า Ranger เนี่ยมันมันก็จบอยู่ในในตัวของมันเลยบางคนเขาไม่ต้องการไปยุ่งกับร้านช่วงล่างเข้าเข้าออกออกทำนู่นทำนี่นะครับมันมันมันเขาต้องการอยู่กับ standard นะครับหรืออย่างมากก็เปลี่ยนแค่ยางไซส์ให้ล้อแม็กให้มันสวยหรูนิดหน่อยนะครับบางคนก็ไม่ต้องการอาจจะไปยกยกอะไรเลยหรือบางคนไม่ต้องการทำอะไรเลยต้องการเป็น standard นะครับเขาก็บอกทรง standard มันสวยอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีกลุ่มคนประเภทนี้ด้วยนะครับที่มองว่าไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรกับรถยนต์แล้วเพราะฉะนั้น ตระกูล Ford ผมถือว่าจบนะจริงๆแล้วมันยังมีตระกูลหนึ่งที่ผมลองมานะครับแล้วก็จบนะครับที่ขับได้แต่เขาไม่อยู่ในประเทศไทยแล้วคือ Chevrolet นะครับผมได้ลองทั้ง Colorado แล้วก็ลองทั้ง Trailblazer นะครับผมถือว่าจบเหมือนกันนะครับนะแต่เขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทยไปแล้วนะครับกลับไปเรียบร้อยแล้วอันนั้นก็ถือว่าซื้อมาในระดับ standard แล้วก็จบเหมือนกันนะครับ อ่ะมาฟังนะครับ ความคิดเห็นคนต่อไปนะครับอันนี้นะครับผมรู้จักส่วนใหญ่ Facebook นี่ผมจะรู้จักนะมีตัวตนนะครับไม่ใช่เป็นติ่งหรือว่าเป็นเพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้าเกลียนมาเนี่ยครับแล้วคุณไม่มีโปรไฟล์หรือแล้วคุณมาอัดเนี่ยผมจะบล็อกเลยนะนะครับส่วนใหญ่คนที่เล่น Facebook กับผมนี่มีตัวตนนะครับถึงอาจจะอวตารมาไม่มีหน้าแต่ผมจะดูคำพูดคำจาว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเปล่าหรือเกรียนหรือเปล่าผมเม้นเดียวแค่นั้นนะผมไม่เลี้ยงไว้เลยนะครับพวกนี้นะครับเพราะเขากับผมก็ไม่ได้รู้จักกันทำไมผมต้องพูดตรงๆต้องให้มันลกหูลกตาผมนะครับเสียโสตประสาทเพราะฉะนั้นเม้นเดียวผมคลิกกระจายทิ้งไปเลยบล็อกนะบล็อกนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคอมเมนต์ผมทั้งที่คุณกับผมไม่ได้รู้จักกันนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเขาพูดว่า ไม่ใช่แค่ฟังเขาเล่าแต่เป็นคนเจ็บแล้วจำหมายถึงเขาพูดถึงยี่ห้อ Ford นะอ่าคุณไปดูใน Facebook เขาได้นะครั้งเดียวก็เกินพอเขาอาจจะมี อคติเกี่ยวกับตรงนู้นตรงนี้นะครับของค่ายที่เขาเคยใช้อยู่นะครับคนเราไม่จำเป็นต้องภักดีกับยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งในช่วงชีวิตมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับหกสิบปีถึงเจ็ดสิบปีนะครับคุณอาจจะเปลี่ยนยิ่งคนที่พอครบแปดปีคุณอยากจะเปลี่ยนรถหรือสิบปีคุณเปลี่ยนได้สมมติสามสิบถึงสี่สิบได้หนึ่งคันละสี่สิบถึงห้าสิบได้หนึ่งคันละห้าสิบถึงหกสิบได้หนึ่งคันละนะครับถ้ามีตังค์นะครับยิ่งเยอะนะครับก็หมายความว่าเขามีสิทธิ์เปลี่ยนห้าปีครั้งด้วยซ้ำนะครับนั่นหมายความว่าหมดประกันหมดห้าปีนะครับเปลี่ยนผมมีคนรู้จักที่เขาสไตล์ขับรถห้าปีเปลี่ยนนะเขาไม่ต้องการเขาไม่ใช่ช่างเขาบอกเขาไม่ต้องการให้รถของเขาไป โอะอะเอะเออเอออะไรตรงไหนตรงตรง ในต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนซึ่งมีลูกเมียนั่งไปด้วยเขาบอกว่าสไตล์เขาห้าปีเปลี่ยนผมก็ดูแล้วรถที่บ้านเขา สี่ห้า คันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆห้าปีเปลี่ยนห้าปีเปลี่ยน นะครับอ่ะมาดูอีกท่านหนึ่งนะครับ เขาชอบ toyota เขาบอกนะเขาชอบ toyota เขาเป็นคนที่ขับเที่ยวไกลๆนะครับรถคันแรกก็เป็น toyota นะครับตอนนี้นะครับรถคันแรกเขาเป็น toyota คันที่สองเขาอยากลองนะเขาบอกเขาอยากลองนะครับถ้าหมดคันนี้นี่เขาอยากจะลอง Ford บ้างนะครับนะแต่ถ้า หมายความว่าเป็นรถคันแรกของบ้านนะครับเขาไม่กล้าเลือกนะครับไม่กล้าไม่กล้าเลือก Ford เขาจะไปเลือก Toyota ยี่ห้ออื่นก่อนนะครับก็คือ Toyota แต่ถ้าเขาที่บ้านเขามี Toyota แล้วเขาจะเลือก Ford เพราะเขาอยากใช้นะครับเขาอยากใช้ Ford นะครับแต่ว่า พูดง่ายเขายังคลางแคลงใจในเรื่องของเวลาได้ยินข่าวเรื่องไอ้นั่น torque ขาดหรือว่าไฟโชว์หรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับรถยนต์ทุกยี่ห้อมันมีปัญหาเหมือนกันหมดนะครับเพียงแต่ว่า ถ้ามันเห็นบ่อยๆมันก็ไม่สบายใจนะไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะนะอ่ะโอเคอันนี้เป็นความคิดของ แต่ละท่านแต่ละท่านนะครับ ลุงเยี่ยมให้ความคิดเห็นว่านะครับแม่คนนี้ให้ความคิดเห็นดีนะครับเพราะอายุละนามก็น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าๆแล้วนะครับก็เรียกว่าเก๋าที่บ้านนี้ใช้มาหลายยี่ห้อ นะครับแล้วก็โพสต์รูปภาพให้ดูด้วยรถที่บ้านมาหลากหลายยี่ห้อมากนะครับ เซลล์เป็นคนขายรถคันที่หนึ่งให้เราต่อไปศูนย์บริการจะเป็นคนขายรถ คำพูดนี้จริงครับผมจริงๆมากๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ Ford จะต้องกลับไปพิจารณาและดูแลนะครับแล้วต้องเรียก Ford ทั่วประเทศมาอบรมดีๆด้วยนะครับอย่าให้ช่างพูดไปในทิศทางนะครับผู้จัดการการขายผู้จัดการศูนย์นะครับปากอย่าไวใจเย็นๆนะครับมองปัญหาลูกค้าเป็นที่ตั้งไม่ใช่ลูกค้า ที่มีปัญหาเข้ามาไล่เขาเหมือนหมูเหมือนหมาแล้วก็ทำรู้สึกว่าเฮ้ยเขา ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้พยายามบ่ายเบี่ยงไปนะครับสำนักงานใหญ่เองก็ตามเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องฟังเยอะๆนะครับโดยเฉพาะที่นั่งอยู่บนหอคอยห้องบริหารใหญ่ๆเนี่ยฟังนะครับฟังสาขานะครับวันนี้มีเคสอะไรใหม่มาพิมพ์ไลน์เข้ามาเลยสะดุ้งเข้ามาเลยปุ๊บเคสแปลกๆลูกค้าไม่พอใจอย่างนั้นอย่างนี้ว่ามานะครับโดยเฉพาะนโยบายพวกรถใหม่ๆซื้อไปสามวันสี่วันห้าวันหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์หรือแม้แต่เดือนหนึ่งแล้วมันเกิดปัญหาขึ้น นะครับเกิดปัญหาขึ้นจะทำยังไงนะครับกระบวนการส่งมอบรถอีกนะครับคนส่งมอบรถนี้นะครับคุณพยายามอย่าให้เซลล์ส่งนะครับคุณต้องมีเขาเรียกอะไรเซลล์บางคนเนี่ยนะครับก็ไม่มีเขาเรียกว่า ทักษะอะไรหลายๆอย่างนะครับคุณจะต้องมีพนักงานที่มีความรู้เรื่องการส่งมอบรถนะครับว่าปุ่มนี้คืออะไรใช้งานและควรจะใช้งานยังไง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 ถ้าคุณผลักภาระนะตามโชว์รูมไปให้เซลล์ส่งมอบรถเนี่ยเซลล์บางครั้งเนี่ยสมาธิเข้าไปอยู่ที่การขายและเซลล์ใหม่ถ้าเกิดเขาขายได้จริงแต่เขาไม่รู้ลึกนะครับเขาก็แนะนำคุณไม่ถูกประมาณนั้นนะ อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นพนักงานส่งมอบรถยนต์เนี่ยแต่ละโชว์รูมนี้สำคัญมากนะครับส่วนตัวผมนะส่วนตัวบก.นี้ครับ Ford ตัวนี้ผมบอกตรงๆว่าผมชอบนะครับเอาง่ายๆเลยผมชอบถ้ามีอยู่ในกระเป๋าตอนนี้ซื้อนะครับซื้อเพราะส่วนตัวเองผมก็เริ่มมองรถ พี พี วี อยู่หนึ่งคันนะครับณเวลานี้ผมมี Revo Rocco แล้วเนี่ยนะครับส่วนตัวผม ผมคงไม่มองผมเองก็อยากจะลองค่ายอื่นด้วยนะครับผมก็พูดง่ายๆอยากจะลองลอง Ford นะครับอยากจะมี Ford สักคันหนึ่งนะครับ Toyota Rocco ผมนี่ผมซื้อมาใช้เพราะว่าใช้ในการทำงานแต่รถ Everest นี่ผมอาจจะซื้อมาเพื่อเป็นรถครอบครัวนะครับใช้ในภารกิจครอบครัวขับรถท่องเที่ยวภายในประเทศแต่ Rocco ผมไปต่างประเทศนะครับเอาเป็นว่านะครับผมก็พิจารณาเพราะว่าหนึ่งตัวนี้ถ้าผมมองว่า Everest นี่คือตอนนี้ใหม่สุดปังปังที่สุดแล้วนะครับปังที่สุดแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยากลองแต่ผมก็อยากจะฝากว่าเออลองดูนะครับผู้บริหารทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของศูนย์บริการเนี่ยนะครับคุณต้องแนะนำนะครับในการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องกันละนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปพูดเรื่อง Everest อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยคุณลองไปอ่านดูนะครับแต่ละค่ายนะครับนะบางท่านมาบอกเลยอย่ากลัวครับพี่น้องเนี่ยเขาก็บอกกันที่บ้านเขามี Ford Everest หนึ่งคันเขามีเอ่อ Ranger ใหม่หนึ่งคันหรือ Raptor เนี่ยเดี๋ยวนี้มองยากมากนะมองไกลๆนี่ Raptor กับ Ranger นี่ <laughs> จะถ้าไม่เห็นใกล้ๆนี้ก็ดูแล้วกันลำบากอยู่เหมือนกันนะครับละไม้คล้ายคลึงกันพอสมควรรุ่นนี้นะครับนะครับคนที่เขารัก Ford เขาก็รักจริงๆนะครับคราวนี้ Ford เนี่ยกำลังกระชากใจนะครับกลุ่มผู้ซื้อที่กำลังลังเลเพราะรูปทรง Ford รุ่นใหม่นี่มันสวยเหลือเกินนะครับผมเองก็คล้อยไปทาง Ford พูดตรงๆเพราะว่าถ้าเวลานี้นะวินาทีนี้นะไอ้รูปที่ผมยืนอยู่เนี่ย Toyota เนี่ยผมคงไม่ซื้ออ่ะผมพูดตรงๆนะผมก็คล้อยไปทาง Ford อันนี้พูดแบบอ่านั่นเลยนะฮะสาวกสาวก Toyota ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกระทืบผมอย่าเพิ่งกระทืบผมนะครับโดยมีค่ายข้างเคียงที่ที่พิจารณาคือพวก MU-X นะครับแล้วก็ โอ้มีหลายค่ายนะ พี พี วี มันก็มีหลายค่ายนะครับแต่ตอนนี้คือถ้าใหม่ปังสุดเนี่ยคือ Ford นะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น อ่ะ ผมเองก็มีใจคล้อยไปทางนั้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าศูนย์บริการเขาเขาแก้ปัญหากันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะผมว่า Ford มีอนาคต ส่วนตัวนะครับผมเคยลอง Ford EcoBoost เครื่องพันนะพันซีซีผมยังติดใจอยู่ทุกวันนี้เลยนะครับว่าโอ้โหมันแรงจริงๆนะครับนะครับ Ford EcoBoost หนึ่งจุดศูนย์ Turbo แต่มันคงมาผิดช่วงเวลานะครับตอนนั้นนะครับรอบมันมาต่ำจริงๆจำไม่ผิดรอบมาที่พันกว่ารอบเองนะนะครับทุกวันนี้ผมขับไอตัวรถเมียนี่เป็น Civic เอ้ยไม่ใช่ City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo รอบมาที่ สองพัน รอบนะครับถ้าเป็น Almera รอบมาที่ สองพันสองร้อย Ford EcoBoost นี่ปังมากนะครับปังมากเสียดายนะครับตลาดรถเก๋ง Ford ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับผมว่า Ford มาถูกทางนะครับก็คือเหมือนกับตอนนี้ Ford จับตลาดพรีเมียมเพราะว่ามี Raptor มานะครับ Raptor นี้พูดง่ายมาสยบกระเป๋าอาเซียทั้งหลายนะครับไม่สะดุ้งนะครับค่าน้ำมันก็ไม่สะดุ้งนะครับเพราะเขาไม่ได้ใช้คันนั้นเป็นเป็นคันประจำเขาต้องการขยี้คันนั้นนะครับในชีวิตนี้ได้ลองนะครับ Ford Raptor ครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ขับนะครับเบนซงเบนซินไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะกี่ลงกี่ลิตรนะครับเพราะฉะนั้นตัวจริงเขาจะไม่บ่นเรื่องค่าน้ำมันนะครับยกเว้นอาจจะมีบางท่านที่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยซื้อมาเพื่อจะไปทำการค้าพาณิชย์ผมว่ามันไม่ใช่นะครับส่วนใหญ่เขาจะซื้อมาลองเท้ากันนะครับเพื่อให้มันรู้สึกว่ามันสะใจอะนะครับได้ขับรถแรงๆในราคาแค่ล้านแปดประมาณนั้นนะครับถ้าเทียบกับรถยุโรปห้าล้านหกล้านเจ็ดล้านที่อยู่ที่บ้านเขาบอกโอ้โหมันราคาซุปเปอร์คาร์ล้านแปดนี่ถูกไปเลยนะครับ อ่ะนะครับคุณก็ลองไปอ่านดูนะครับส่วนใหญ่ก็ เขาจะชม toyota เรื่องศูนย์บริการและอะไหล่นะครับที่หาง่ายนะครับเรื่องศูนย์บริการและอะไหล่บางคนก็ยังมั่นใจนะครับเรื่องเรื่อง toyota นะครับกับศูนย์บริการอันนั้นคือจุดเด่นนะครับของของค่าย toyota เพราะฉะนั้นนี่คือเวลาซื้อ toyota เขาก็สบายใจไงอย่างบางคนเขาบอกว่าเออซื้อมาแล้วก็ขับกลางคืนได้ไปตีสองก็ได้นะครับตีสามก็ได้ตีสี่ก็ได้จะออกเช้าตีสองอาจจะขับรถออกจากบ้านก็ได้ไม่ต้องกลัวไปน็อกคาดอยกลางดอยนี่คือความมั่นใจที่เขาสร้างมาให้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเด่นของ Toyota ซึ่งผมก็มองว่ามันก็เป็นจุดแข็งจริงๆนอกจากค่าย Toyota ที่ในรูปนี้จริงๆจุดแข็งของค่ายอีซูก็มีนะครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับทุกค่ายทุกแบรนด์นะครับมันขึ้นอยู่กับผู้บริหารนะครับระดับสูงสุดที่สำนักงานใหญ่ที่นั่งอยู่บนหอคอยมองมาคุณต้องเอ็กซเรย์โชว์รูมนะครับผู้จัดการศูนย์บริการนี้ในแต่ละแต่ละจังหวัดนี่สำคัญมากนะครับเพราะศูนย์บริการส่วนใหญ่ก็เป็นตัวแทนเป็นศูนย์ของเถ้าแก่เถ้าแก่อาเซียเถ้าแก่เจ้าสัวของจังหวัดนั้นๆที่ซื้อมาจำหน่ายนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละครับต้อง เรื่องเรื่องการบริการเนี่ยหลังการขายเนี่ยนะครับผมว่ามันมันค่อนข้างสำคัญอะไรตัวหนึ่งเนี่ยปังเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันแรงนะครับมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่มันไม่ค่อยได้ยินข่าวมาเดี๋ยวนี้รถเสียนี่เขาโพสต์กันก่อนเลยนะครับ รถเสียเขาโพสต์กันก่อนนะครับหลายค่ายก็พยายามที่จะมีแอดมินนะครับเข้าไปอยู่ในคลับต่างๆนะครับคลับต่างๆไปสมัครคลับต่างๆแล้วต้องตอบกระทู้ตอบว่าโอเค Ford จะรับดินดีให้อีซูจะรับให้ toyota จะรับให้รับเรื่องแล้วต้องรีบไปแก้ไขนะครับไม่ใช่รับเรื่องแล้วหายเลยเพราะเดี๋ยวนี้พอรับเรื่องแล้วหายเลยเนี่ยนะครับแล้วไม่มีตัว follow up นะครับในการตามนะครับว่าเรื่องนี้ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วปล่อยให้มันเหมือนการสร้างภาพอะนะครับอย่างนั้นเนี่ย การตลาดจะจะจะไม่ปังไปต่อลำบากนะครับไปต่อลำบากเพราะฉะนั้น ทุกค่ายมีแฟนคลับอยู่แล้วนะครับแฟนคลับของตัวเองเนี่ยต้องรักษาให้ดีนะครับทุกค่ายไม่ว่าจะเป็น Nissan Terra นะครับ Isuzu Mu-X นะครับ Mitsubishi Pajero นะครับ Toyota Fortuner Ford Everest นะครับห้ายี่ห้อเนี่ยนะครับก็รักษาลูกค้าให้ดีนะครับพอรักษาลูกค้าให้ดีนะครับ เขาจะก้าวเข้าไปอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะครับบางทีเขาเขาอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องการบริการเพราะฉะนั้นเรื่องศูนย์บริการนี้สำคัญมากนะครับเรื่องความรวดเร็วอะไรต่างๆนะครับ เป็นเรื่องจำเป็นจริงๆนะครับบางทีมาเห็นมาตอบปุ๊บนะผมก็เห็นคอมเมนต์บางทีไปตอบว่าตรงนี้ได้รับเรื่องเรื่องร้องเรียนเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วบางทีเขาถอมาตามรับแล้วก็หายไปเงียบไปอย่างเงี้ยนะครับน่ากลัวนะครับเพราะเขาจะมาโพสต์ซ้ำใหม่นะครับพอโพสต์ซ้ำใหม่เสร็จมันก็นะอย่างว่าแหละคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับไม่ได้สืบค้นนะฮะก็อาจจะคล้อยตามไปได้นะครับแต่จริงๆนะครับคุณก็ต้องผมมีไอเดียส่วนตัวนะไอเดียส่วนตัวเวลาคุณคุณได้รถมาใหม่ๆใจเย็นๆผมยังเป็นคนรุ่นอาจจะเป็นคนรุ่นเดิมรุ่นเก่าอยู่มั้งนะครับช่วง <laughs> รถยนต์มันไม่มี run-in ก็จริงนะครับแต่ผมบอกตรงว่าเป็นคนรุ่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 นเก่าที่ซื้อรถมาแล้วยังขอ run-in ก่อนเบาก่อนเบาก่อนนะฮะเบาก่อนนะครับนะเบาได้เบานะครับผมก็จะพันโลแรก สองพัน โลแรกผมจะเบานิดนึงให้มันนวดเครื่องก่อนแหวนลูกทรงลูกสูบน้ำมันเครื่องนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดรถใหม่ออกมาเนี่ยนะครับผมก็จะถามช่างว่าปกติเนี่ยของศูนย์เนี่ยสมมติของ Toyota นะออกมาเนี่ยนะครับมันมีสารพวกทรีทเมนต์หล่อลื่นห้องห้องเครื่องห้องกระบอกลูกสูบไหมถ้ามีของ Toyota นะคุณซื้อใส่นะครับคุณก็บอกว่าขอซื้อตัวนี้ใส่มันก็จะเคลือบห้องนะครับมันเป็นสารที่เวลาสตาร์ทเครื่องตอนเช้าเนาะมันจะสึกหรอนะครับพอมันจะสึกหรอเสร็จเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันอยู่ด้านใต้มันก็จะไม่ขึ้นมาถ้าเป็นของ Liqui Moly ก็จะเรียก Ceratec นะครับแต่คุณอย่าพึ่งนะครับคุณซื้อรถใหม่ป้ายแดงคุณอย่าพึ่งไปนอกค่ายคุณเอาค่ายเดียวกันก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่อยู่ในประกันคุณก็ถามนะครับถ้า Toyota มีสารพวกตรงนี้นะครับหล่อลื่นพิเศษของ Toyota เองซึ่งไม่หมดประกันคุณซื้อใส่ นะครับให้ศูนย์ใส่ให้นั่นแหละมันต้องดูดน้ำมันเครื่องออกจากประมาณสามร้อยซีซีมั้งแล้วก็ใส่สารตัวนี้เข้าไปแล้วก็คุณก็ขับเบาๆนะครับถ้าคุณซื้อ Ford Everest ใหม่คุณก็ทำเหมือนกันนะครับถ้าศูนย์ Ford มีตัวนี้ขายนะครับคุณก็ซื้อใส่นะครับซื้อของศูนย์อย่าเพิ่งนอกศูนย์เพราะยังอยู่ในระยะประกันแล้วผมก็แนะนำว่าเมื่อคุณซื้อมาเสร็จใจเย็นนะครับนะส่วนใหญ่คนอายุอย่างผมนี่ห้าสิบกว่าหกสิบนี่คงยังไม่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางหรอกแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะสามสิบกว่าสี่สิบกว่านี่ห้าสิบกว่าห้าสิบก็มีนะครับส่วนใหญ่ก็ ยกเลยเปลี่ยนเลยผมบอกว่าใจเย็นนิดนึงครับคุณขับนวดนวดไปหน่อยนะครับขับแบบนวดนวดของเดิมไปสักนิดนึงนะครับให้มันวอร์มผ่านไปสักเดือนนึงแล้วคุณค่อยค่อยดูว่าโอเคคุณอยากจะตกแต่งยังไงนะครับว่ารถยนต์ของคุณพร้อมไหมอะไรไหมนะครับชุดแต่งที่มาตรฐานมาหรือยังนะครับถ้าจะยกก็ยกมาตรฐานเลยจากค่ายแบรนด์เนมชั้นนำนะครับอย่างเช่น Iron Man ที เจ เอ็ม เอ อาร์ บี อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้า เดิมๆขับได้ดีอยู่ คุณก็ลองขับเดิมๆไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับผม ใครอยากจะคอมเมนต์ก็เรียนเชิญนะครับที่ Facebook บกครับผม สวัสดีครับ สนใจคาราวานเที่ยวเมืองจีนในสปปลาว เมืองต้นผึ้ง เมืองบ่อเต็น เมืองเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ของพญามังกรจีน ในดินแดนสปปลาว ดูบ้าน ดูเมือง ดูเศรษฐกิจ ที่นี่ใช้เงินหยวนและพูดจีนเท่านั้น ออกเดินทาง สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกห้า สนใจร่วมทริปคาราวานกับบกวิเชษฐ์ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด